สลามอะลัยกุม วันนี้เรามาที่จูนาก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะครับผม เป็นร้านประจำของผมเองครับผม ผมผ่านเลยต้องแวะซื้อครับผม เพราะว่าของเขานี่เด็ดจริงๆนะ มาดูร้านของเขากันหน่อยดีกว่า นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบขนมกรุบกรอบนะครับผม เคี้ยวกรุบเคี้ยวกรับนะครับผม อันนี้ซื้อเอาไว้กินกับคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะ ภรรยาผมก็เข้ามาก็จะมาเขียนก่อนเลยนะครับผม จะเอาอะไรบ้าง เอาจริงผมบอกเลยนะ ผมมาทานบ่อยมากร้านเนี่ย ผมการันตีเลยว่าอร่อย เขาไม่ได้จ้างผมไปรีวิวนะ ผมมารีวิวเองอันนี้นะครับ ดูบรรยากาศร้านเขาหน่อยนะ มาถึงก็หยิบขนมมาก่อนเลยนะ <laughs> อย่างแรกเลย ตัวนี้จะเป็นตัวที่แนะนำครับผม ผมบอกเลยว่าเด็ดมากๆนะ ใครไม่ซื้อใครไม่กินนี่มาไม่ถึงร้านจูนานะ อันนี้เป็นมะพร้าวปั่นนมสดครับผม ละมุนมาก หอมมาก แล้วก็แบบหอมๆมันๆครับผม อันตัวนี้ผมสั่งเส้นจายาเนื้อเปื่อยพิเศษเนื้อนะ อันนี้ผมชอบกินเป็นการส่วนตัวครับผม แต่เขามีหลายเส้นนะ เขามีหลายเส้น แล้วก็มีหลายเนื้อให้เลือกนะครับผม มีเนื้อสดเนื้อเปื่อยตับม้ามผ้าคีริ้วนะครับผม หลายอย่างมากๆครับ แล้วก็นี่ ตัวนี้จะเป็นเนื้อเปื่อยแบบ เข้าปากนี่มันละลายแบบเนื้อนุ่มมันละลายหอมๆแล้วผม เส้นจายาฮะ มันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอะเคลือบมากับน้ำซุปนะผม น้ำซุปเขานี่บอกเลยว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับผม มันอร่อยมันหอมมันแบบ ไม่เหมือนที่อื่นนะ ไม่มีกลิ่นคาวใดๆฮะผมเป็นเนื้อน้ำตกที่ไม่มีกลิ่นคาวใดๆเลยครับผม จังหวะนี้ก็จัดไปหนึ่งคำก่อนเลยครับผมกำลังร้อนๆเลยนี่ยังไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ ยังไม่ต้องปรุงอะไรเลยแบบว่า สุดเด็ดมากๆฮะต่อมาสิ่งที่ต้องสั่งครับผม ไส้กรอกอีสานนี่ผมสั่งมา2ไม้เลยผมบอกเลยว่า น้ำจิ้มนี่เด็ดจัดๆเขามาจากเตาแบบร้อนๆเลยนะผมโอ้กินไปก็ฮอฮาฮอฮาครับผมไม่ <laughs> รอให้เย็นก่อนนะร้อนมากครับผมไม่ได้เผ็ดนะมันร้อนครับมันร้อน นี่ ต่อมาครับนี่ตัวนี้นี่ รสชาตินี่บอกเลยว่า ทีเด็ดอ่ะผ่านคือต้องซื้อซื้อแต่น้ำไม่นี่ก็ได้อ่ะเพราะว่ามันเด็ดมากครับ จังหวะนี้ไม่รอช้าครับผมจัดไปเลยดีกว่าครับผม น้ำซุปหอมๆเข้ากับตัวของเส้นจายาเส้นจายานี่ผมชอบมากเลยนะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนผมชอบใส่เนี่ยเส้นจายาเพราะว่าเส้นจายาเขาแบบว่า มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ จังหวะนี้ก็สาวเข้าไป มีใบโหระพามาให้เติมครับ สำหรับวันนี้รีวิวหาร้านก็ต้องขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ใครที่อยากจะให้เราไปรีวิวร้านไหนสามารถติดต่อมาได้ที่เพจรีวิวหาร้านหรือเข้ามาใน TikTok ได้เลยครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสลามอะลัยกุมครับ